bmw S พัน R R นะครับ คันนี้เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถสวยมาก พร้อมของแต่งชิวน่าเมจิคอลของแต่งเป็นแสนนะครับ คาร์บอนหมดเลยนะครับ พวกนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยนะ คาร์บอนที่ติดกับพวก Lamborghini พวกอะไรเงี้ยครับอ่า สวยมาก ใครสนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้ ห้าเก้าเก้า นะครับ คันนี้ หกเก้าเก้า S พัน คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ ส่วนคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์หนึ่งเรื่อง S พัน เลยนะครับ ที่นี่เลยต้อง MMBIKE เท่านั้นนะครับ บี เอ็ม อย่างเดียวเลยนะครับ ล้วนๆ สดๆ สวยๆ นะครับ